เล่นข้างนอกไป มัน มันแปลกๆนะ มีคำว่า sniper ในชื่อไม่ไว้ใจทุกคน <laughs> ไว้ใจไม่ได้เลยอ่ะ แต่บ๊อบลีสแวักเกอร์เขายิงดีนะ โอ้โหมันว้าว่ามันจะยิงได้ยังไงดีกว่า เอ้า อะไรวะนะ คือยิงตอนยิงตอนลอยมันไม่เก่งไงไม่ชิน คือมันทำได้แหละแต่ไม่เก่ง เนี่ย ไม่ช่ำ มันต้องเป็นคนที่ฝึกเล่นมาแล้วอ่ะถึงจะเล่นได้เล่นเป็น กระโดดยิง คมๆทำไม่ได้ยังฝึกมาไม่พอ อืมยิงให้ชีเลยตัดเลย ทีดีเราหายไปแล้วสองคันอ่ะ แย่ละ ไวจัดอ่ะ โอ้โอโอ้โอ โอ้โอ อืม หลบหลังหลบหลังเนินเลยวู้ฮู้ โอ้ยไปนู่นแล้ว อะไรมันจะลอยขนาดนั้นวะน่ะ เออขอบคุณที่เพิ่มแรงส่งให้ ถอยหลังอย่าเยอะนะอย่าห้ามห้ามเลยห้ามเลย เจ จี พวกนี้เลย เจ จี พวกนี้โดนยิงแน่นอน อ่าบล็อกให้เดี๋ยวเพื่อนหล่น วุดลอย เอ้ยมาเท่ว่ะ ฝากด้วยนะ คนนั้นน่ะ หนึ่งสองหนึ่งบีอ่ะ <laughs> เอา จะฟังได้ไหมเนี่ย โอ้ยหนึ่งเป็นสาม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ทำอะไร ไอ้สัส เฮ้ยมันไม่ตายไอ้ตัวนั้นอ่ะเออ มันจะยุ่งยากอะไรขนาดนั้นท่าน โอ้ย Ammo rack is damaged โอ้ โย่ เบียดทีไหมฮะ แย่แล้ว กลับบ้านไป อ้าว เอ้าเอ้ยอย่าตายนะอย่าตายนะอย่าตายนะอยู่เป็นเพื่อนกัน โอ้ <laughs> อ่าแบบนี้ ขอ เอ้า แรงผลัก แรงผลักดัน ยิง เออโอ้โห <laughs> Tom and Jerry ทำไม รอช่วงดีๆก็ได้จะรีบยิงไปไหนครับผม อ่าหกสิบทีพีหยุด เดี๋ยวตาย โอ้โห อะไรเนี่ยเล่นอะไรเนี่ย แล้วจะยิงต่างคนต่างยิงไม่โดนไง แย่ละแบบนี้เนี่ย ห้าสี่สามโดด โดดแล้วถอยหลัง อ้าฉลาดอีกโถเอ้ย กลายเป็นกูโง่เลย โอ้ยแทนที่จะมีมันแบบแทนที่มันจะ เหลือพื้นที่ไปเล่น หาพื้นที่เล่นไม่ดีอีกแล้ว ทำไมซวยอย่างนี้วะ <coughs> ต้องชิดขอบแมป ยังไงก็ได้ ก็ไม่น่ารอดอยู่ดีปะวะ ขอบคุณพระเจ้า ไอ้บ้าทีม ขอบคุณ ไม่ใช่ Wargaming แน่นอนอ่ะ ผมไม่ขอบคุณ Wargaming แน่นอน เรื่องของมึงอะ เล่นอะไรของมึงเนี่ย โอ้โห ปวดกระบาลแทนทีมเล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้